รอลุ้นได้เลยครับในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ บิ๊กไดมอนด์เป็นตัวนำคู่กับทรัพย์ชนะชัย ถัดไปเบนออฟเดอะวินและนาคราและมรกตชัยวงศ์ ถัดไปเป็นโชคดีครับ ที่โค้งป้ายเก้าบิ๊กไดมอนด์เป็นตัวนำอยู่ทรัพย์ชนะชัยเป็นตัวที่สองเบนออฟเดอะวินที่สามถัดไปเป็นโชคดีครับและนาคราช ที่ป้ายแปด บิ๊กไดมอนด์เป็นตัวนำอยู่ ถัดไปเป็นทรัพย์ชนะชัยและ เบสออฟเดอะวินถัดไปเป็นโชคดีครับและนาคราช ที่โค้งป้ายเจ็ด บิ๊กไดมอนด์เป็นตัวนำอยู่ เบสออฟเดอะวินเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง โชคดีครับที่สามทรัพย์ชนะชัยที่สี่ ถัดไปเป็นมรกตชัยวงศ์ ที่ป้ายอกจะออกทางตรง บิ๊กไดมอนด์เป็นตัวนำอยู่เบสออฟเดอะวินเป็นตัวที่สองโชคดีครับที่สาม ขณะนี้ เบสออฟเดอะวินเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยโชคดีครับ ถัดไปเป็น บิ๊กไดมอนด์และ มรกตชัยวงศ์